เฮ้ยเออเออนี่เรื่องแมงวันเต็มไปหมดเลยอ่ะอืมรำคาญ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสิวมา เฮ้ยสิวเป็นไรอ่ะขอประตูใหญ่เลยอ่ะหรือว่าอยากอาบน้ำเหรอสิวเป็นไรอ่ะ เนี่ย หนูคันเฮ้ย แมงวันตอมเต็มตัวสิวไปหมดเลยอ่ะเห็นปะเนี่ยเฮ้ยอานัทอย่างนี้ทำไงดีอ่ะ
ต้องเปิดที่อาบน้ำแล้ว
โอ้ย ถ้าเกิดเราเปิดออกไปแล้วก็สลบดิ
พ่อผมว่าช่วยน้องดีกว่าแล้วกั้นใจแล้วก็ปิดจมูกแค่นี้เอาน้องไปอาบน้ำแค่นี้เอง
อาบได้ยังไงแมงวันตอมขนาดนี้
ใช่นี่เน่าแล้วเนี่ยสิวอยู่ขั้นเน่าแล้วอะไม่ได้สกปรกธรรมดานะ
โหเธอพ่อสงสารน้องคันจะตาย
อืม อ่ะเดี๋ยวพ่อลองเปิดประตูให้หน่อยดิอืม
เปิดเปิด
โอ้ยภาพเบลอเลยโอ้ย
ยุงกัดหนูเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พ่อช่วยหนูด้วยแมงวันตอมหนูหมดเลยหนูคันไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสิวเข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแมงวันเกาะเต็มตัวไปหมดเลยอัดปิดประตูล็อกพวกเราอีกทำไงดีเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยว้า เฮ้ยเฮ้ยหนีออกมาแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยสิวไล่ออกมาแล้วเฮ้ย เดินเฮ้ยทำไงดีโอ้พาแมงวันมาเป็นฝูงเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสิวมาแล้วหนีแล้วหนีออกไปข้างบ้านแล้วหนีออกไปข้างบ้านแล้ว โอ้ยใครจะไปช่วยเราเหม็นขนาดเนี้ย
ตายแล้ว
ไป เอ้ยเอ้ย
ตายแล้วเหรอพ่อ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยหนูคันไปหมดแล้วพ่อ
โอ้ย ไม่ช่วยหรอกหนีเราเนี่ย โอ้ย
อานะพี่แทน
โอ้ยโอ้ย
ทุกคนช่วยหนูด้วยหนูคันไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแมงวันเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอุ้ยสิวจะไม่ไหวอยู่แล้วอะทำไงดีอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสิว มีทางเดียวสิวสิวต้องอาบน้ำนะ
หนูไม่เอาอาบน้ำมันเหม็นมากกว่ามันก็เลยเข้าใกล้หนูเนี่ย
เอาแล้วถ้าสิวไม่อาบน้ำมันจะหายไหมเนี่ย ถ้าสิวไม่อาบน้ำมันโดนแมงวันตอมแบบนี้ตลอดเลยนะโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยสิว พอจะถามสิวครั้งสุดท้ายนะสิวจะยอมอาบน้ำไหม
หนูยอมแล้วค่ะ
ยอมแล้วใช่ไหมไปเออเอาทุกคนหนีเข้าบ้านเร็วเข้าไปหลบในบ้านก่อน พาสิวไปอาบน้ำก่อนเร็วเร็วเร็วตามมาตามมาโอ้โหแมงวันเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงบ้างอาบน้ำมารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสบายตัวสดชื่น
เห็น